สิบล่างสูตรใหม่ สูตรที่สองนะครับ ชนกัน จะเลือกแบบชนกันหรือ จะเลือกแบบ สูตรหนึ่งหรือสูตรสอง ตัดสินใจเองได้ครับ แต่อาจารย์คิดว่าน่าจะเลือก เป็นสูตรไปเลยดีกว่า ดูที่ เลขเคลียร์ด้วยนะครับเลขเคลียร์ สูตรที่สองจะมี ตัวไหนบ้าง เดี๋ยวมาดูกันครับงวดที่หนึ่งห้าเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง ออกเก้าสอง งวดที่สอง หนึ่งสามห้าหกเจ็ด ออกหกหนึ่ง งวดที่สามศูนย์สองสี่ห้าหก ออกห้าสาม มาห้า งวดที่สี่เจ็ดเก้าหนึ่ง สองสามออกหนึ่งสี่ งวดที่ห้าศูนย์สองสี่ห้าหก ออกสี่สองมาสี่ครับ งวดที่หกแปดศูนย์สองสามสี่ ออกแปดสาม งวดที่เจ็ด เจ็ดเก้าหนึ่งสองสาม ออกเจ็ดห้า งวดที่แปด สามห้า เจ็ดแปดเก้าออกห้าศูนย์ ปิดไม่ไม่ทัน งวดที่เก้าหนึ่งสามห้าหกเจ็ด ออกหนึ่งห้า มาหนึ่งครับ งวดที่สิบสามห้าเจ็ดแปดเก้าออกเจ็ดศูนย์ มาเจ็ด งวดที่สิบเอ็ด สี่หกแปดเก้าศูนย์ออกหกสี่ มาหก งวดที่สิบสองหกแปดศูนย์หนึ่งสอง ออกศูนย์แปด มาศูนย์ งวดที่สิบสามห้าเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง ออกหนึ่งสี่ มาหนึ่ง วันที่สิบสี่หนึ่งสามห้าหกเจ็ด ออกห้าแปด งวดที่สิบห้าศูนย์สองสี่ห้าหก ออกสี่เจ็ด มาสี่ งวดที่สิบหกห้าเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง ออกเก้าสองมาเก้า งวดที่สิบเจ็ด สองสี่หกเจ็ดแปดออกแปดศูนย์ แม่นมากครับแต่ละสูตรนี่ วันที่สิบแปดหนึ่งสามห้าหกเจ็ด ออกห้าห้า มาห้า วันที่สิบเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งสองสามหกเจ็ดสาม มาเจ็ด วันที่ยี่สิบห้าเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง ออกเก้าเก้า มาเก้า หลักสิบ ยี่สิบเอ็ดครับห้าเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง ออกตัวไหน หลักสิบ ถูกใจไหมครับ จะเอา สองสูตร หรือจะเลือกทีละสูตรเอา เลือกได้ครับ สิบล่างสูตรใหม่